คลิปนี้มาตอบคำถามที่ถูกถามบ่อยมากที่สุดค่ะ ว่าน้องกฐินเป็นพันธุ์อะไร น้องกฐินพันธุ์ปอมผสมชิวาว่ามอลทีสค่ะ และท่าที่เห็นเมื่อกี้เป็นท่าเอาตูดสะกิดพ่อค่ะ เป็นวิธีการชวนเล่นของกฐิน วิธีนี้จะใช้กับพ่อคนเดียวเท่านั้น เนี่ยรู้ตัวว่าโดนแอบถ่ายก็เลยไม่ยอมเอาตูดสะกิดอีกค่ะ มาตอบคำถามนี้ค่ะ เราได้น้องมาจากพระที่วัดค่ะ พอดีว่าเราไปทอดกฐินที่วัด อยู่ๆก็ได้หมากลับมาด้วย เป็นน้องกฐินนั่นเอง เราก็เลยตั้งชื่อน้องว่ากฐินค่ะ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไป จะเอาพ่อของน้องกฐินมาให้ดูนะคะ มาตามสัญญาแล้วค่ะ ที่บอกว่าจะเอาคลิปของพ่อน้องกฐินมาให้ดู เนี่ย พ่อน้องกฐินชื่อเอเลี่ยน พันปอมผสมมอลทีส พระท่านบอกว่าเอเลี่ยนเนี่ยมาจากวัดผ่องพลอยนะคะ แต่ตอนนี้อยู่วัดมหาวงศ์ที่สมุทรปราการค่ะ เอเลี่ยนเป็นหมาที่ friendly มากๆค่ะ เข้าได้กับทุกคนเลย ใครอุ้มก็ได้ค่ะ แถมน่ารับแขกสุดๆเลย ส่วนกฐินไม่ได้ความพ่อมาเลยสักนิด เป็นหมาที่เล่นตัวมากๆ ใครจะอุ้มใครจะจับก็คือเล่นตัวมากค่ะ มีหลายคนชอบถามว่าทำไมน้องกฐินถึงถูกเอาไปทิ้งที่วัด ต้องบอกว่าน้องกฐินไม่ได้ถูกทิ้งนะคะ พอดีว่าพอแม่น้องคลอดแล้ว น้องกฐินก็เลยถูกเลือกให้มาอยู่กับพระท่านค่ะ มาเทียบกันชัดๆเลย ว่ากฐินได้ส่วนไหนของพ่อมาบ้าง นอกจากขนสีขาว
แต่ถินว่าถินหล่อกว่าพ่อนะ
ทุกคนว่ากฐินหล่อกว่าพ่อจริงไหมคะ?